ว้าย เป็นไงล่ะมึงโดนใบมั่งมึงรู้สึกยังไงล่ะอีบิดแข็งหื
อะไร เฮ้ย
ว้ายฉันโดนฉันโดนหลังโดนหลังโดนช่วยด้วย เออ
โอ้โห
เนี่ยไปช่วยไปช่วยลิงหน่อย
ลิงเพื่อนมานี่เร็ว ทีนึงขออีกทีนึงหมุนปึ๊บสวย
ฉันใบให้แล้วฉันใบให้แล้วฉันวางใบโลดเวอร์
นั่นแหละเลิศที่สุด
อ่ะฮิวให้
นี่คือ
แจ๊บแมวสวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวปาบานะคะตอนนี้เล่น Soraka มากับคอกิ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นซินเวอร์กับบิดแข็งนั่นไงมันมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น แต่คอกิมี skill หนีอยู่น่าจะหนีบิดแข็งได้ให้ คือให้คอกิโดนดึงอ่ะน่าจะรอดอยู่แต่ถ้า Soraka โดนดึงก็คือจบ เพราะ Soraka ไม่มี skill อะไรเลย ไม่มี skill หนีมีใบอันเดียว สู้สู้ ใจเย็นเธอใจเย็นฉัน ฉันไม่มีหิว อ๋อ คอกี้เดี๋ยวนี้ปรับมาก็เป็นตัวนั้นไปแล้วเนาะ ตัวอะไรนะตัว ตัวคริตัวคริเออ เพราะว่าต้องออกครินะ passive จะแรงแล้วก็ ulti ก็จะลด cooldown ลด cooldown เยอะ ตีติดคริลดชาร์จละสี่วิมั้ง เนี่ยมันดึงสุดระยะไปอ่ะบิดแข็งมันเลยดึงไม่โดน แต่ก็ดีแล้วจะให้มันดึงโดนทำไมล่ะ คำถามคือ จะให้มันดึงโดนทำไม อืม อืม เอาเหรอเอาเหรอซินเวอร์ ว้าย อุ๊ย โดนอีกไนท์ โดนบิดแข็งอีกไนท์อ่ะ โอ้โหจบ กำลังไปไม่น่าทัน อุ๊ยมันจะตายอยู่แล้วระวังนะ
หึ เฮ้ย รอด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 
อ้าว
เฮ้ยดีถึงว่าโอ้ยฮิวมันน่าจะ cooldown ไม่ทันแหละเวลน้อยเกิน
คูคูดาวไม่ทัน
โอ้ เอ้า เออหลอกดีว่ะเออ
เออ
หลอกดีมาก
หนีไปหนีไปอ้าวหนีไป <laughs>
ลิงอะใจร้ายเกินไม่ปล่อยให้สักตัวเลยโหกูไคตั้งนานเอาหมดเลย เฮ้ยโอ้โหตายในป้อมมันอีกแล้วเนี่ยสถิติขึ้นอีกแล้ว เหี้ย
เออ เออ อุ๊ยโคกิโคตรแรง บิดแข็งอะแรงเกินตัวมันอะ damage ก็แรง โอ้ อืมวิ่งเข้ามาเลยอะ ตัวแม่งอุบาทบิดแข็งอะบอกแล้วแรงก็แรง
กำลังไปช่วย เอาได้อยู่มั้งนะ ไอเนี่ยไอเนี่ยขี้เบมนะเว้ย
เออ
เหี้ย
ก็มันดึง
โคตรไม่ชอบเลยตัวเนี้ย
ก็มันดึงให้กูโดนดึงไหมล่ะ
อืมไม่ทัน
โดนโป๊กจังเลย โอ้โห ได้นะ เออ ตายหมด บวกกันทำไม ตายกันหมด ฉันก็อันติช่วยคนอื่นอยู่นะคะ เอาซิเนี่ยบิดแข็งอะ เออ เนี่ย แค่เนี้ยมันยากอะไร
ลิงมันปล่อยให้เนี่ยรอบเนี้ยสงสัยมันคงสงสารอะแอซิดทั้งนั้นเลย
เอา
ตายตัวอีก
เดี๋ยวมันปิงฉันอีกคอยดูนะ แต่ว่าปิดมันไปละ
ลิงอันติ
ไม่เห็น อุ้ยเออกิ้งก่ามาพอดี
เออ นี่ลงมาแล้วเออเอ้าทำไมไม่ตีสักทีไปมัวลำอยู่ได้ ไหนไหนมันฟาร์มอยู่นี่แหละเนี่ยงั้นน่ะ นี่ไงจริงด้วย
เอาใบแล้วมันไปได้ไงอะ
อุ้ย มันไปได้ดิมันแปลงร่างแล้วอะ
ไม่ใบเรานะเมื่อกี้ วางใบอยู่ที่พื้นมันไม่ทันมั้ง
ไปก่อน
อ้าวกูโดน เฮ้ย
โอ้โห
โหตามขนาดนั้นเลย คิดว่ามันกลับไปแล้วนะเมื่อกี้
โดนมันหลับชุดเดียวแรงอยู่ใช่ไหม
จะไปวอร์ดซะหน่อย แรงดิ เอาดึงเคสไปอีก เออ ได้ไหมได้ไหม ได้แหละ โซอี้
เฮ้ยเนี่ยโดน
แรงมากมันไม่มี skill หนีโซอี้อ่ะโดดไปก็กลับที่เดิม
ธนาคารเลย
ไปสิไปสิ
ไม่เคสไปเดฟโอ้โหไม่ได้แล้วเคสตายนะโดนมันดูดอะ โดนมันจุบจวบอะ
ได้ไหมเดี๋ยวฉันไปช่วยเคสกับเออมันถอยละ อืม ว้าย เป็นไงล่ะมึงโดนใบมั่งมึงรู้สึกยังไงล่ะอีบิดแข้งหื
ตายคนเดียว เฮ้ย
ว้ายฉันโดนฉันโดนหลังโดนหลังโดนช่วยด้วย เออ
โอ้โห เฮ้ยมันดูด
โดนทันเดิลลุ่มลุ่มเออ
โอ้โหตาย
ฉันตายอีทันเดิลแอบอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
ยิงทีนึงเออตาย
เฮ้ยลิงแรงเวอร์
โอ้โอ้ว้าว
ทีนึงเพื่อนเออหมุนโอ้หมุนไม่โดน จบจัด
นั่นกูโดนอีกแล้ว
เฮ้ยออกจากป้อม
ช่วยด้วย
โอ้ยทันเดิล
วิ่งหนีโซอี้ เจอทันเดอร์ข้ามดิ เออเออเออกูดูใครเนี่ย ไล่โซอี้ลิงไล่โซอี้ให้อยู่ เออ เออ
โอ้ยเกือบตาย อุ้ยลอยขากลับมาแต่ทำเด้งก่อนเมื่อกี้
เออ
ไม่งั้นหล่น
ทุบเออเลิศ
ไม่งั้นแย่ไม่งั้นแย่อุ้ย
คือ ทุกคนรอดแต่ซับตาย เคสเลือดมัน
เฮ้ย เออสวย
จริงๆหลอดเลือดเคสอะ
เฮ้ยมันดีมาเป็นอมตะด้วยเนาะตอนมันลง
ใช่เป็นอมตะวิหนึ่งอะ ไอเนี่ยเคสอะตอน ตอนขี่กิ้งก่าอยู่หลอดเลือดน่าจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีม่วงเพราะสีม่วงมันจะเหมือนหลอดกันเวท จะสร้างความสับสนได้ คือทุกคนเล็งฉันก่อนเลยฉันไม่รู้ต้องทำไงแล้วเพราะฉันทำอะไรไม่ได้
เอาอันติไปเลย อันติเลยจ้า
นี่ไปช่วยไปช่วยลิงหน่อย
ลิงเพื่อนมานี่เร็ว ทีนึงขออีกทีนึงหมุนปึ๊บสวย
ฉันใบให้แล้วฉันใบให้แล้วฉันวางใบโลดเวอร์
นั่นแหละเลิศที่สุด
อ่ะฮิวให้
นี่คือ
บายเอา
บอลลอนไหมหรือจะจบบ้านหรือไง อ้าวบาลอนก่อนได้อย่างนั้นอะ
อีลิงเนี่ย มันเล่นอันนั้นเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะกวนอะเล่นจิตวิทยาเก่ง
ใช่มันเล่นไม่ถ้าเธอสังเกตดีๆอ่ะมันเล่นรอเขาตลอดนะคือมันจะเก็บปั่นไว้ไม่ทีนึงก็ทีนึงอ่ะ
เออ
คือเก็บไว้รอเขาเดินถึงก่อนแล้วมันค่อยปั่นอ่ะ
ดีไงอย่างนั้น
เมื่อกี้มันปั่นทีนึงแล้วมันไม่ปั่นเห็นไหมมารอเข้าไปถึงระยะก่อนแล้วมันก็ปั่นให้ชงให้เข้าไปมันเป็นงานอยู่ลิงอ่ะ
เออ ตายคอกิตาย เออ ไป
ได้เลยปะล่ะ
ว้าวเรากูไปรับทำไมเนี่ย เออไม่ทันถึงโหเพิ่งตื่นจากหลับฝันด
ถอยมาก่อนีเพื่อน ทุกคน เฮ้ย
เออ
มีเงี้ยเข้าไปเร็วๆสิวะ เอ้ย
เอ้ยโดนดึงไปแล้ว
โอ้มันโดนโดนหลับอะเมื่อกี้ไม่ใช่โดนหลับโดนดึงหลับล้างไปแล้ว โอ้พลาดเลยว่ะเหี้ย
มันหลับ หลับแล้วดึงดึงแล้วหลับอ่ะ
ไม่น่าไหวอะหนีเถอะโอ้โหมันเอาก่อนเลยว่ะ
โอ้ย
มันไม่เอาคอกี้เลยดูดิ
บอกแล้ว ว่ามันเล่นโซลกะก่อนแล้วมันจะออกตันฮิวทำไมถ้ามึงฆ่าโซลกะได้ก่อนอ่ะ ไม่มีผลหรอกกูตายอยู่ดี
มีแฟดเพื่อนโอ้จบ แรงแล้วนะตัวอีปุ๊บหืม
โอ้คอกี้ก็แรงเห็นไหมตายเลยไอ้นั่นอะซิลเวอร์เลือดเหลือเยอะกว่าตั้งเยอะ เอือ
โอ้มันแฟดมันเก็บแฟดมาใช้ได้เรื่อยๆอ่ะขี้โกงชิบหาย
ใช่
มาดิมึงมาดิ เห็นว่ามันไม่ถอยเห็นปะ มันอันติแล้ว
นะ
เห็นไหมบอกแล้วมันเอามันไม่กลับหรอกไอ้เหี้ยมันตัวหนึ่งหนึ่งไง
<laughs> ใช่มันตัวหนึ่งหนึ่ง
<laughs> พอมันเห็นโซลกามันแฟดเลย <laughs> ไปช่วยมันด้วยแหละ
อืมฉันกำลังไปช่วย
เพื่อนกูกำลังไปช่วย
ว้าย โอ้โหเมื่อกี้แม่งถ้ามีแฟด
โอ้เสียดายว่ะ
คงแฟดไปฮิวอ่ะ
เฮ้ยเอากลางเอากลางมันตายมันตายเอากลาง
โดนดึงอ่ะ
เออเห็นแล้วมันโดนทิ้ง
มันบอกมิคาเอลโซลกะคอกิ
เฮ้ย
ฉันใบ้แล้ว เอ้าใบ้หาอะไรล่ะกดไม่ติด
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยสวยสวยสวน
ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่ได้ไหม
สวนสวนอุ้ย
อ้าย
ไอ้เชี่ยมันต่อยโอ้มันเหี้ยว่ะ
ฮิวไปแล้วนะเมื่อกี้
เหี้ยนะเนี่ยติดแข้งอ่ะ เอออุ้ย
อ้าย
ตัวอีแรงมาก หนีให้ได้หนีให้ได้เออหนีให้ได้สวยแล้วเออมันไม่ตามแล้วมันรู้ มันรู้ว่าไม่ไม่ได้แล้ว
ตามฮิวไม่ทันเลย
ถ้าโดนไป แต่โซโซลกามันฮิวบลูทูธได้ไง
เออไปแล้วนู่นปู๊ดชนชนปึ๊ก
โหลิงถึกชิบหายอ่ะ
ถึกมากเอา
ไอ้นั่นตีไม่เข้าอ่ะ
เกาะเยอะนะเห็นอย่างนั้นลิงพลาสติกมานะ
เออมันโหเยอะเนี่ยเกาะมันเท่าไหร่เองร้อยห้าแปด พอมันพาสซีฟเต็มแม่งสองร้อยโอ้โหเพิ่มมันตั้งสี่สิบ
เออ
เฮ้ยทันเดอร์ข้างหลัง มาดิมาดิมาดิดูดดูดพลังโจมตีกูแล้วไงอะ
อ้าวตาย
ดูดพลังโจมตีไปแต่สู้ไม่ได้อะครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันหิวอันนั้นไม่ทันอ่ะ โอ้ยระวัง
อุ้ย
เออ
เชี่ยตายเลยว่ะ โอ้โหจบ
จบแล้วแปะ
เชี่ยโซอี้มันเล่นดีใช่ไหม
ใช่
เอาจริงนะ
มีมิคาเอลไม่ได้ใช้เลยอ่ะวิ่งไปฮิวไอ้นั้นก็ฮิวไม่ทันเคสอะ เคสไปดันให้แล้ว เอากู กูฮิวร่างโคลนเลยนะ
อุ้ยโดนดูดพลังโดนดูดโดนดูด โอ้โหสวยจัดกูไม่ตายด้วยอุ้ยโ Soraka ฮิวเพื่อนจนตายว่ะไอ้เชี่ย
อ้าจะตายเออ <laughs> กดผิดกดถูกเลย
บาร์แตกแล้วมึงอ่ะอีโซอี้ แล้วเราได้บาร์ด้วยโอ้โหมินเนี่ยนถึกๆเลย
มี อ๋อเราได้ เราได้บาร์เหรออ๋อวูคองขโมย
เออเราได้บาร์ <laughs> ลิงมันเป๊ะบอกแล้ว
ลิงเล่นดีจัดอะ โหโหวตให้ลิงเลยอะ ต่อให้มีแค่หนึ่งโหวตฉันก็จะโหวตให้ลิง
มีวินวอลมึงกันไม่ได้หรอกโซอี้ นี่เป็นไงทำอะไรไม่ได้แล้ว
นี่ จบแล้วโอ้แต่เพื่อนร่วมทีมดีจังเลยตอนเนี้ย ยกเว้นเอดีนะไม่ชอบเท่าไหร่ไม่ถูกชะตา
<laughs> อะไรเก้าเอ็กคอกี่วะตายเก้าเอาไม่ใช่อะไรวะคืออะไรวะ
ไม่รู้อะ